ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชายบ้านนานะครับ เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็มาติดตามนะครับ ติดตามงานสระหลวง โอ้ นี่ BM เขาอยู่ตรงนี้ อยู่กับเสาไฟนี่เอง นี่ครับ โอ้ ขุดได้เร็วมากเลย อาจารย์ชูกับอาจารย์สนครับ เนี่ยก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับผม เป็นวันที่ 3 ที่อาจารย์ชูก็มาลงงานสระหลวงนี้นะครับ เราก็เดินเข้าไปเลยครับผม นี่ แล้วก็ โอ้ น้ำมันซึมมา ซึมมาจากข้างบน ซึม นี่ต้องเอาสูบพญานาคมาตั้งสูบไปเลย นี่ครับ เดินเข้าไปเลยครับ โอ้ ทำงานได้เร็วมากเลย อาจารย์ชู เป็นวันที่ 3 แล้วครับ อาจารย์ชูทำไมเนาะ โอ้ มีแต่โคลนเลย เอ้า วางทำไมหัวหน้า โอ้ หาปลาไหลบ่ โดนตวงเลย โอ้ ทำงานได้เร็วมากเลยครับ โอ้ อาจารย์สนเกือบแล้วเมื่อกี้นี่ เกือบโดนโคลนกับอาจารย์ชูแล้ว โอ้ ทำงานได้เร็วมาก วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นๆ มาเพลิน ลืมของฝาก <laughs> เดี๋ยวคอยพรุ่งนี้ วันนี้อดไปก่อน <laughs> โอ้ ทำงานได้เร็วมากเลยครับ 3 วันครับ ขุดมาถึงนี้แล้ว อาจารย์สนมาได้กี่วัน 2 วันนี้ 2 วัน อาจารย์ชู 3 วัน อาจารย์ชู 3 วันครับ ขุดมาถึงนี้แล้ว ฮะ ไปเลย เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เข้าใกล้เดี๋ยวอาจารย์ชูโยนโคลนใส่ ต้องยืนแบบไกลๆ นะครับ อ่ะเอาแบบไหนนั่นนะเอา หาปลาแล้วครับหากับข้าวตอนเย็น หากับข้าวตอนเย็นจานชู เอากันโตบเนี่ยไอ้ยี่กันโตบนู่นนะไอ้ สมปวดนะ
นู่นจากเวียน
โอ้ย
โอ้กับดู
โอ้
เปิด ได้ รถแกเคยเรื่อง ได้
อันตรายแต่ลิงแต่เดออ่ะกิมปุงเธอการเจ้ จานชูปิดจะ แบบหาปลาด้วยแล้วก็โยนโคลนมาด้วยครับ หากับข้าวเย็นด้วยแล้วก็โยนโคลนมาฝั่งนี้ด้วย เบาๆก็ได้ลูกพี่ <laughs> เบาๆก็ได้อย่าไปทำบาปเรา ไอ้เรา <laughs> โอ้ เรา ไอ้เรา <laughs> โอ้ <laughs> ครับ โอ้ แต่ไม่โดนสักทีหรอก <laughs> ลุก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 
จำมีสนายนะ
<laughs>
ตั้งเคย
เอาหักต้นไม้อีก
เออเคยนอน
หั กต้นไม้ใส่อีก เอา โอ้คนนอนเราเครียดแล้ว <laughs> เราเครียดแล้วเราเครียดแล้ว นู่นเห็นไหมคนนอนเปลอยู่นู่นน่ะ
ตวง
<laughs>
ตวงมุยไม่ละอย่างทง ใครได้นี่ใครเรียกแกไตร
เอาเอาเอา เอาไปจับปลาเร็ว นู่นปลาดุกอ่ะ เอาหนีไปแล้วอาจารย์สนต้องหนีไป <laughs> โอ้ สาดโคลน <laughs> อันนี้แหละเขาเรียกว่าสาดโคลน <laughs> สาดโคลน นี่ใจกนแตนแดง อ้าวปลาดุก แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เห็นปลาอีกแล้ว เห็นปลาอีกแล้ว
มีบ่ได้ที่ได้เลย
ตี เอา เห็นปลาเหรอ โอ้ สาดแล้วก็หาปลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเอาไปทุยลงจับเลย ลงจับเลยลงจับเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวจะเอาไปต้มสักตัวหนึ่ง ปลา ครับลาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับคอยมาติดตามตอนต่อไปครับ ช่วงนี้จับปลาก่อน ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับผม สวัสดีครับ